สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม ก็มีการอัปเดตนะครับ stage ใหม่ Biolab นะครับผมนะแล้วก็ โหมดยากด่านสิบสองนะครับผม อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองครับผมก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับผม เคยมีมาแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่มโหมดท้าดวลเข้ามาครับนะให้เราเล่นได้หลากหลายขึ้นนะครับผม แล้วก็ส่วนที่สามคือเฮอร์เปียพร้อมรบนะครับ ซึ่งผมก็กาชาให้ดูเลยครับ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับผม เกลือครับผม สไตล์ผมเกลืออยู่แล้วครับ โอ้ได้ เอ สี่ ตัวฮะ แต่เกลือก็คือเกลือครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เราเป็นสายเกลือนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือเรื่อง Jacob Tower ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าบอสตัวเนี้ยก็ถือโล่ขึ้นมาเพิ่มเติมตาม story นั่นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับผม ก็คิดว่าคราวหน้าด่านหนึ่งร้อยก็จะมาแล้วจาขอบร้อยชั้นนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้จะมีแค่ร้อยชั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คิดว่าจะยาวไปเรื่อยๆ ไม่มีขีดจำกัดแล้วครับผม นะ ก็เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันครับว่า ผมจะเล่นด่านเป็นอย่างไรนะครับผม แล้วเจอกันครับ โหมดท้าดวลนะครับผม ต้องไม่ตายนะครับ ถึงจะได้นะครับผมสามดาว เก็บของให้ครบไม่เสียชีวิตนะครับผม คือไม่ตายเลยไม่ใช่โปรแกรมประกอบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ภายในสี่ร้อยวินาทีครับผม เรามาเล่นให้ผ่านกันดูนะครับ ว่าทำได้ไหมนะครับ keyword มีอยู่สามข้อนะครับผมสำหรับการทำให้มันชนะได้นะครับหนึ่งก็คือเราต้องใช้ดาบปลาหมึกฮะ ถ้าไม่มีดาบปลาหมึกก็จะเหนื่อยหน่อย สองก็คือถ้าเราไม่มีดาบปลาหมึกเราต้องใช้ตัวละครที่มีโอกาสฮิลได้หรือว่าใช้ปืนนี้ครับ เพื่อป้องกันฮะ ไอ้พวก damage จิ๊บจ้อยเนี่ยถึงไม่สำคัญครับลดทีละหนึ่ง damage หนึ่ง damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันโดนเรื่อยๆมันก็เจ็บหนักครับผมงั้นเราไม่ควรจะให้ไอ้เลือดพวกนี้มาเสียกับไอ้ตัวกระจอกกระจอกนี้ครับสามก็คือเราต้องเหลือพลังชีวิตอย่างน้อยครึ่งหลอดฮะเพื่อไปสู้กับ Rockman Zero ไอ้ Rockman Copy X ครับ เรียก Copy X เดี๋ยวไม่ใช่ Rockman ด้วย ถือว่าเป็นโหมดใหม่ที่น่าสนใจนะสำหรับ อ่า คอเกมเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นระดับความยากที่น่าสนใจ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าแบบ ทุกคนจะเล่นกันได้ง่ายๆในตาแรกก็แบบชนะได้เลยอะไรเงี้ยฮะ นะครับ มันต้องอาศัยแบบ ประสบการณ์เนาะใช่ไหมครับเล่น Rockman มารู้เทคนิคในระดับหนึ่งหาทาง heal หาทางลด damage อะไรเงี้ยครับ เพื่อยื้อให้นานที่สุดให้แบบพลังชีวิตมันไปถึงตอนท้ายได้ คือถ้าเล่นชินามอนมันก็สบายอย่างเงี้ยครับไม่มีปัญหาแล้วเป็นตัวอื่นนะฮิวไม่ได้นะตอนนี้คือวิกฤตแล้วครับ ต้องมานั่งแบบ โจมตีดูดเลือดเอาฮะ แต่จริงขอแค่มีดาบปลาหมึกก็สบายแล้วนะ ไม่มีอะไรครับแค่ดาบปลาหมึกก็สบายแล้ว อาจจะแบบไม่ได้หวือหวามากนักแต่ก็เอาเน้นเอาฮาครับ เรียกว่าแทบจะไร้เทียมทานเลยก็ได้เพราะว่า มันเป็น ตัวละครอมตะ ชินามอนเป็นตัวละครสาย defense ที่โกงที่สุดในเกมนะฮะก็ยังโกงอยู่นะเพราะเพราะความที่ฮิวได้เนี่ยแหละครับ มันทำให้เกมมัน meta ขึ้นมา คือเหนือกว่าขอบเขตปกติพอสมควร เหลือเลือดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะเอาจริงตอนผมเล่น Rockman Zero เนี่ยคิดว่าน่าจะเหลือประมาณนี้เหมือนกันนะครับเพราะ Rockman Zero มีท่าโจมตีที่ดีกว่ามีโล่ขว้างมุมแมลงนะครับแล้วก็มี ท่าดูดเลือดนะครับผมที่ โจมตีที่ดูดเลือดเยอะมากนะครับผม ฮิวเร็วฮิวเร็ว จบครับ ชนะได้ครับผม ฮิวรัวๆฮะ สายฮิวไงก็ชนะฮะ ไม่มีจำกัดหมดด้วย มีแค่ระยะเวลา delay เอง ถ้าตราบใดที่เขายังไม่ทำ Cinnamon ครับ Cinnamon เนี่ย ให้เวลาฮิวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นแบบสักสามสิบวินะ โกงอยู่ดีครับ แต่ก็ดีแล้วฮะ ให้พอมีตัวหนึ่งสำหรับ มือใหม่เล่นได้นะผม เป็นตัวละครที่มาตั้งแต่ยุคแรกเลยนะของเกมนะ ฉลองครบรอบหนึ่งปีแล้วเนี่ย ก็ยังเก่งอยู่ดีครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เกรด S ตรงนี้นะครับผมได้รางวัลอะไร ไม่เห็นมี อ๋อ ได้ตรงนี้แทน นี่ฮะ
私はいつでもおそばにおります。
จบแค่นี้แหละครับ อ่า ก็ได้ point มาไปฟาร์มกิจกรรมนะครับ reset ครับ อันนี้เราก็เอาของมาเปิดกาชานะ ว่าได้ของอะไรนะครับผม ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ เปิดเอาแบบ เอางั้นๆน่ะนะครับผม สนใจตรงนี้มากกว่าฮะ การ์ด Zero Pack ครับ โอ้ บอส ได้สามตัวนี้ ฮานุมาชินมั้ง ใช่ไหม แล้วก็สแต็กเกอร์อะไร บัฟฟาโลอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ เฮเฮราคูลิอุสแอนทาครอสนะครับผม เอาไปเอาไปสามสิบเลเวลครับ ความสามารถเขาคืออะไรนะ นี่อันนี้นะครับผม ต่อไปฮานุมาน ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ครับผมตัวนี้ แล้วก็ อ่า บิซัสแซกอฟนะครับผม ไอของพวกนี้มันก็มาไวนะ ผมอัพไม่ทันสักที คือผู้เล่นนะ อัพไอตัวของ ตัวละครไม่ทันจริงๆ มันมาทีที มาใหม่เยอะมากครับ ก็การ์ดผมก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็เนี่ย ร้อยยี่สิบสองจะเต็มสองร้อยแล้วขนาดผมพยายามเก็บการ์ดไม่ซ้ำเลยนะ คนเก็บการ์ดซ้ำจะเป็นยังไงเนี่ย ใช่ไหมครับ
いつでもご指示ください。
อ๋อ ตรงนี้มีวิจัยไอเทมเพิ่มเติมด้วยนะครับผม เลเวล ร้อยสามสิบ เมื่อไหร่จะมี อี เอ็กซ์ อี ตอร์ปิโด มาไซเดอร์ นี่ แล้วก็การ์ดจระเข้นะครับผม อ่า ก็มีวิจัยเพิ่มมาอีกนะครับผม ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนพิเศษตรงนี้เนาะนะครับ สำหรับครั้งหน้าผมจะเล่นอะไรก็คอยติดตามชมกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับผม เย้